รีวิวเครื่องเล่นเทปแบบพกพานะครับลำโพงในตัวนะยี่ห้อ Sony Model TCM-47 นะครับตัวนี้ใช้งานได้เต็มระบบนะฮะมีปุ่มปรับช้าเร็วลำโพงในตัวนะครับ ตัวนี้เป็น Made in Japan ด้วยนะครับนะครับ มีช่องเสียบไฟ ดี ซี ด้านข้างอันนี้ไม่ได้ลองให้นะจะ test โดยการใช้ถ่าน สอง เอ สองก้อนนะครับพกพานะครับ เดี๋ยวทดสอบระบบอัดก่อนเลยมีสายคล้องแขนนะครับ กด Play Record ทดสอบ Sony TCM-47 ทดสอบ หนึ่ง สอง สาม กดซ้ายกดขวาเต็มระบบสถานะแบตติดหมดนะครับ
ทดสอบ หนึ่ง สอง สาม ที ซี เอ็ม สี่สิบเจ็ด
อันนี้ที่อัดเมื่อกี้นะครับ
Record ทดสอบ Sony ที ซี เอ็ม สี่สิบเจ็ดทดสอบ
เป็นตัว
หนึ่ง สองสาม
อัดอัดเสียงในตัวนะครับ กดซ้ายกดขวาอันนี้กดขวานะครับกดซ้ายนะฮะ เดี๋ยวทดสอบฟังระบบเทปนะครับ
かで
ตัวนี้เป็นตัวปรับเสียง นะฮะ ตัวนี้จะเป็นโมโนนะครับ จะมีช่องหูฟัง
何も言
ช่องไมค์นะครับ อันนี้เลขเคาน์เตอร์ไม่เดินนะ
黙って
volume
ただ
ขึ้นลงปกตินะครับ
踊りましょう。
ปรับช้าเร็ว
だってさ
ด้านซ้ายจะปรับช้า
は辛いだけの
ปรับขวาจะปรับเร็วนะครับ
後にしてね。
ไว้ตรงกลางคือมาตรฐานนะครับพอซ้ายกับขวาได้ Made in Japan นะครับตัวนี้นะครับ ลำโพงในตัว
瞳閉じれば聞こえる声よ、私は会いたい
อันนี้ปุ่มพอสนะครับ หยุดชั่วคราวนะครับ ตัวนี้ปรับเสียง
あの人に夢を見ては涙ぐむ私の恋誰も知らない。瞳閉じれば。
โอเคนะครับจบการรีวิวครับ ขอบคุณครับ